สุดยอดโอป้าเกาหลีรายนี้เที่ยวเมืองไทยแบบแหวกแนวโผล่ขึ้นถ้ำนาคา เรียกได้ว่าดาราเกาหลีเกือบทั้งวงการมารวมตัวกันที่ไทยก็ไม่ผิด เพราะถ้าหากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของคนดังหลายๆราย ก็จะพบว่ามีการเช็คอินท่องเที่ยวที่ประเทศไทยกันอย่างคึกคัก แต่รายที่มาแปลกและค่อนข้างแหวกแนวกว่าคนอื่นๆก็ต้องยกให้พัคยูชอน ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ไปเยือนถ้ำนาคา สถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยผู้ใฝ่มูเตลูชอบขึ้นไปขอพรปูกันอือลือ โดยมีชาวเน็ตท่านหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมมีใจความว่า พีคมาก มีพี่ในเฟซไปเจอยูชอนที่ถ้ำนาคา พี่เขาไปสุดมากค่ะ หนูเป็นคนไทยยังไม่เคยไปเลย เธอก็ยังโพสต์ข้อความต่ออีกว่าพี่ที่เจอโทรมาเล่าให้ฟังว่าเขาสะดุดตายูชอนเพราะมีออร่าความหล่อแตกต่างจากคนอื่นก็เลยจำได้ ตอนทักยูชอนว่ายูเป็นซุปเปอร์สตาร์ใช่ไหม ยูชอนบอกว่าไม่ใช่ เขาคงไม่คิดว่าจะมีคนจำได้ ทีมงานก็ยังขำ คนที่ไม่รู้จักก็ชมพี่เขาว่าหุ่นดีและหล่อกว่าในรูป ใจดีมากให้ถ่ายรูปด้วยหลายโพสต์เลย งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับพากันอิจฉาสาวผู้โชคดีกันใหญ่